สวัสดีค่ะ หัวข้อแรนดอมวันนี้ก็คือ ความโชคดีปังๆแบบไม่ทันตั้งตัวของคุณ คือเรื่องอะไร ความโชคดีแบบไม่ทันตั้งตัว คือเรื่องอะไรคะ ก่อนอื่นขอชม ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันเพื่อเป็นการ confirm ว่าคลิปนี้เป็นของคุณแน่ๆนะคะ รับฟังด้วยการใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะ มาค่ะ ขอดูพลังงานก่อนค่ะ ใบแรก พลังงานของคนที่ตอนนี้ กำลังคิด มีไอเดีย กำลังคิดหาบางสิ่งบางอย่าง และมันมีทางเลือกเยอะแยะที่คุณจะต้องเลือก มีทางเลือกเข้ามาหลายทางหลายทิศหลายทางที่คุณจะต้องตัดสินใจ เป็นพลังงานของคนที่จะต้องตัดสินใจกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะ และ คุณกำลังคิดและใคร่ครวญดูว่าทางเลือกทางออก หรือสิ่งนี้สิ่งใด ที่จะเกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุดนะคะ คุณกำลังเลือกอยู่ คุณกำลังพิจารณาและไตร่ตรองอยู่ในตอนนี้นะคะ ต่อค่ะ พลังงานของใครอีกคะ อือหือ โกร พลังงานของคนที่ น่าจะกำลังจะได้รับ ความก้าวหน้าในเรื่องการงาน หรือความก้าวหน้าในเรื่องความรักก็ได้ นะคะ โกรนี่คือการเจริญเติบโต นั่นแสดงว่าคุณได้ทำงานมาระดับหนึ่งและผลงานของคุณเป็นที่ ชื่นชอบของหัวหน้างาน หรือ ผลิตภัณฑ์สินค้าของคุณเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า ทำให้การงานของคุณกำลังจะเจริญก้าวหน้า คุณกำลังจะได้อัพเลเวล หรือ ถ้าสายจิตวิญญาณก็แสดงว่า คุณกำลัง ปรับยกระดับขึ้นอีกหนึ่งระดับ ได้ค่ะ ต่อ ต่อ ต่อนะ เป็นพลังงานของคนที่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน Change และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ อืม เพราะโชคหรือเปล่า โชคที่คุณจะได้รับแบบไม่ทันตั้งตัวตอนนี้หรือเปล่า มาค่ะ ดูกันต่อเลยกับความโชคดีแบบที่ ความโชคดีอะไรที่จะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ความโชคดีอะไรที่จะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลย ไม่คิดเลยว่าจะเข้ามาไม่คาดคิด เป็นความโชคดีที่คุณไม่คาดคิดเลยค่ะ คุณไม่นึกถึงเลยกับเรื่องเรื่องนี้ และมันจะทำให้คุณชุ่มชื่นใจมากๆด้วย มาค่ะ มาดูกันนะ มาดูกันต่อ ความโชคดีอะไรคะ ความโชคดีแรกก็คือ ไพ่ยังยืนยันว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน จากไพ่ Oracle ยืนยันไปแล้วตรงเชงนะคะ ไพ่ทาโร่ก็ออกมายืนยันอีกว่า คุณจะมีโชคที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ อืม แล้วเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะ โชคเรื่องอะไรคะ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณและดีขึ้นมากๆ เรื่องอะไร เรื่องอะไรมาค่ะ มาดูกันต่อ มาดูกันต่อนะ ห้าเหรียญ อ่า ความโชคดีเรื่องแรกเลยค่ะ ต่อไปนี้ ตั้งแต่วินาทีที่คุณดูคลิปของ Auntie วันนี้นะคะ คุณจะไม่พบกับความขาดแคลนอีกแล้ว คุณจะความขาดแคลนจะออกจากชีวิตคุณนับตั้งแต่ที่คุณดูคลิปนี้เลย โอ้ เป็นความโชคดีมากๆ คุณจะไม่พบกับปัญหาที่ว่า ฉันอยากได้ไอ้นี่ แต่ฉันซื้อไม่ได้ เงินไม่พอบ้าง ปัจจัยไม่พอบ้าง ต้องเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้กินแทนที่จะได้ซื้อของสิ่งนี้ตามใจตัวเองบ้าง จบค่ะ ต่อไปนี้คุณจะไม่พบกับความขาดแคลนอีกแล้ว ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเดินทางมาหาคุณ ดูต่อนะคะ เรื่องโชคดีเรื่องอะไรต่อไป คุณจะรู้สึกสบายโล่งเลยล่ะ สองไม้เท้า ว้าว ดูสิ สองไม้เท้าที่สวยงาม สีเขียว สีเหลืองสดใสมาก คุณจะได้พบ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ ที่คุณจะไม่ได้ขาดแคลน เพราะคุณจะได้พบงานใหม่ งานเสริมอีกหนึ่ง หนึ่งอย่างขึ้นมาเลยค่ะ ก็เลยจะสร้างความสมดุลทางการเงินให้กับคุณนี่คะ ว้าว นี่คือเรื่องโชคดีเรื่องที่สองค่ะ จู่ๆคุณก็มีงานเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ งานเสริมที่จะทำให้คุณมีอิสระในการใช้จ่ายเงินต่อไปอีก คุณจะไม่พบกับความขาดแคลน เพราะสิ่งนี้ค่ะ โชคต่อมา โชคที่สองต่อมาก็คือ คุณได้พบงานเสริมใหม่ที่จะสร้างความอิสระในการใช้จ่ายให้กับคุณค่ะ ว้าว ไม่ธรรมดา ขอกดหน่อย มาดูต่อค่ะ ขออีกสามใบซิว่าความโชคดีอะไรของคุณจะเกิดขึ้นมาอีก มา สามใบ ว้าว สี่เหรียญ The Hangman อ๋อ ไม่เป็นไร ใช้ไพ่ ใช้ไพ่นี้ก็ได้ เป็น The Hangman นะคะ นี่นะ อืม โป๊ค่ะ โป๊ต้องปิดไปหน่อย The Hangman แล้ว หกดาบ อืม ความโชคดีเรื่องต่อมาคืออะไรคะ สี่เหรียญ เห็นไหมคะ ทันทีที่คุณหมดภาวะของการขาดแคลน มีงานเสริมขึ้นมา ไพ่บอกว่าคุณก็จะเริ่มเก็บออมได้ เก็บเงินได้ คุณสามารถจะจัดระบบระเบียบการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีเลย หลังจากที่คุณได้งานเสริมใหม่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้ว The Hangman คืออะไรคะ The Hangman The Hangman คือ โอ้โห Rebirth ค่ะ อุ โป๊ะ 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 The Hangman คือ Rebirth ค่ะ อ่ะ ช่วยจบตรงนี้หน่อย โอเค อย่างนี้ก็ได้ โป๊ะนิดหน่อย Rebirth คุณก็จะได้พบกับชีวิตใหม่ไงคะ ชีวิตใหม่และพร้อมที่จะเดินทางต่อกับเส้นทางชีวิตของคุณ และคุณจะสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินของคุณใหม่ได้อีกจากไพ่หกดาบ เห็นไหมคะ ทุกอย่างจะจบความเศร้า ความเสียใจ ความไม่พอ ทุกอย่างกำลังจะจบลงค่ะ จบลงค่ะ ไพ่รีเบิร์ธคือการเกิดใหม่ค่ะ คุณจะได้พบกับชีวิตใหม่ คุณจะได้พบกับแสงสว่างในชีวิตของคุณ คุณสามารถที่จะเลือกเส้นทางเดินที่คุณเดินได้อย่างมีความสุข เส้นทางที่จะพาคุณไปพบกับความสุข ความสมหวัง ความมั่นคง ความมั่งคั่ง นี่คือโชคปังๆของคุณเลย ที่จะเข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวไม่ได้คิด คุณไม่เคยคิดแน่นอนว่าคุณจะต้องทำงานเสริมทำงานอะไร ไม่คิดว่าจะมีงานเข้ามา คุณไม่ได้คิดแน่ๆ เพราะคุณมัวแต่เศร้าย้ำคิดย้ำทำอยู่กับตัวเองว่าไม่พอไม่พอไม่พอ ตัดความคิดว่าไม่พอออกได้นะคะ คุณจะต้องคิดว่าแม้ว่าคุณจะมีเงินอยู่ ยี่สิบ บาท คุณจะต้องคิดว่าอย่างน้อยๆฉันก็มีเงิน ไม่ใช่มีเงินแค่ ยี่สิบ บาท แต่คุณมีเงิน ยี่สิบ บาทสำหรับการใช้จ่าย เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ค่ะ ให้คิดเป็นในแนวทางบวก เพราะอะไรคะ คุณยิ่งคิดบวกมากเท่าไหร่ พลังงานความเป็นบวกจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในตัวคุณ แล้วพลังงานบวกนี้ก็จะไปนำพา สิ่งดีๆ สิ่งที่คุณคิดบวก เข้ามาสู่ตัวคุณ คุณคิดลบอยู่ตลอดเวลา ไม่มี ไม่พอ ไม่มี ไม่พอ จิตใต้สำนึกของคุณ จิตวิญญาณของคุณ ก็ได้รับฟังแต่สิ่งว่าไม่ดี ไม่ดี จิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกไม่ทราบ ไม่รู้หรอกว่า ไอ้ไม่ดีไม่พอน่ะมันคืออะไร เพราะตัวจิตวิญญาณเขาไม่มีการแบ่ง เขาไม่มีการตัดสินดีหรือไม่ดี เขาได้ยินแต่เสียงคุณพูดว่าไม่ดีไม่ดี เขาก็จะพยายามที่จะดึงพลังงานพวกนั้นมาหาคุณ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนเป็นการพูดดีให้กับตัวเอง ขอบคุณตัวเอง รักตัวเอง ชมตัวเอง แล้วจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของคุณก็จะนำพาสิ่งดีๆ เมื่อเขาได้ยินแต่คุณพูดว่าฉันเก่ง ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันมีเงินพอจับจ่ายใช้สอย เขาก็จะรับพลังงานนี้เข้าไปและก็ดึงดูดสิ่งที่คุณพูดนั่นแหละค่ะ กลับมาหาคุณให้ ดึงดูดพวกนั้นมาให้คุณ ดีกว่าไหมคะ ดีกว่าการที่นั่งพูดและตอกย้ำตัวเองไม่ดี ตัวเองไม่เก่ง แล้วเศร้า เปลี่ยนเป็นการที่ว่าฉันเก่ง ฉันทำอันนี้ได้ ฉันมีเงินเหลือที่จะซื้ออันนี้ได้ ฉันมีความสุขกับทุกวัน ฉันยิ้มทุกวัน ฉันหัวเราะทุกวัน อันไหนจะดีกว่ากันคะ คุณก็ต้องเลือกอันที่คุณที่มีความสุขสิคะ ชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวนะคะ Auntie อยากจะบอก ชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวค่ะ แปดสิบ เก้าสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีไม่ยาวนะ เพราะฉะนั้น ทำทุกวันให้มีความสุข กินให้อิ่ม นอนให้หลับ เพื่อพร้อมที่จะเดินหน้า กับวันใหม่ที่คุณตื่นขึ้นมาอย่างมีความสุขและสมบูรณ์ Auntie เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ